รูปหล่อน้ำใจงามบุกเซอร์ไพรส์แฟนคลับตัวน้อย รูปหล่อน้ำใจงามตงตงกฤษกร บุกเซอร์ไพรส์แฟนคลับตัวน้อย ช่วยร้องเพลงเปิดหมวก หาทุนการศึกษาทำเอาเหล่าแฟนคลับใจฟูไปตามๆกัน หลังนักร้องนักแสดงหนุ่มตงตงกฤษกร หรือตงตงเดอะสตาร์หวานใจของยูทูบเบอร์สาวสวย ลูกนักมวยอย่างเบนซ์รักวนีบุกไปเซอร์ไพรส์น้องเบนจา แฟนคลับคนเก่งของตงตงที่ชื่นชอบการร้องเพลง และใช้เวลาว่างจากการเรียนมาร้องเพลงเปิดหมวก หาเงินค่าเทอมส่งตัวเองเรียน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ งานนี้นอกจากบุกไปเจอตัวถึงที่แล้ว พ่อหนุ่มรูปหล่อน้ำใจงามตงตงของเราไม่ได้ไปแค่ให้กำลังใจ ยังอาสาช่วยแฟนคลับตัวน้อย ร้องเพลงเปิดหมวก หาทุนค่าเล่าเรียนอีกด้วย แต่ถ้าจะให้เดินเข้าไปหาแบบหล่อๆก็จะดูธรรมดาไป ตงตงเลยคิดแผนเซอร์ไพรส์ด้วยการสวมชุดหมีมาสคอตสีน้ำตาลสุดน่ารัก เดินเข้าไปหาก่อนจะค่อยๆถอดหัวมาสคอตออกทำเอาน้องเบนจาที่กำลังร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ รวมถึงชาวออฟฟิศย่านอโศกที่กำลังสัญจรผ่านไปมาฮือฮาไม่น้อย ก่อนที่ตงตงจะจับไมค์สัมภาษณ์แฟนคลับคนเก่งแบบซึ่งๆหน้า ปิดท้ายด้วยการอาสาช่วยร้องเพลงเปิดหมวก ทั้งยังได้มอบทุนการศึกษาส่วนหนึ่งให้แก่น้องเบนจาอีกด้วย